มนุษย์ผู้ชาย มนุษย์ผู้ชายไม่ค่อยชอบตอบแชท มันไม่เหมือนผู้หญิง ที่กูถือโทรศัพท์กูถือกูเล่นเกมกูไม่ได้อยากตอบแชท นิสัยผู้หญิงคือชอบเมาส์ นิสัยผู้หญิงคือชอบเมาส์กูพิมพ์ไปเลยค่ะสิบบรรทัด แล้วผู้ชายก็ตอบครับเอ้ากูโมโหเฉย พิมพ์ไปเลยค่ะสิบบรรทัด แล้วผู้ชายตอบ อืม หรือตอบครับ ผู้หญิงก็นอยว่าผู้ชายไม่ใส่ใจ ไม่ใช่อะไร ผู้ชายเขาชอบสั้นๆ กระชับได้ใจความ ทำอะไรที่ไหนอย่างไรพอ อย่าเยอะ ขอร้อง ขอร้องค่ะ ไม่ใช่นั้น คนที่โมโหคือผู้หญิงเอง ตัวกูเองที่โมโห ตัวผู้หญิงเองค่ะ ที่โมโหค่ะ เพราะฉะนั้น เวลาคุยแชทกับผู้ชาย คุยไม่เกินสิบบรรทัด สุดท้ายก็ต้องนอยเองคุณพระจำไว้ใส่หัวเลยว่า เวลาคุยกับผู้ชายคุยไม่เกินสิบบรรทัด ผู้ชายชอบดูรูป ชอบเห็นรูป หรือว่าเก็ตกับการดูรูปอะมากกว่าการที่พิมพ์ข้อความมา เพราะฉะนั้นเวลาจะอ้อยผู้ชาย อ้อยเป็นรูป <laughs> เวลาจะแบบจะอ้อยผู้ชาย อ้อยเป็นรูปหรือไม่คอเสียงไปนะคะ เวลาที่จะอ้อยผู้ชายผ่านแชทใช่ปะเอาขั้นพื้นฐานไปก่อน เวลาอ้อยผู้ชายผ่านแชท สติกเกอร์ คอเสียง ผู้ชายยิ้มกันละ สติกเกอร์ คอเสียง และรูปภาพสามอย่างเท่านั้น จะไม่พิมพ์ค่ะ จะไม่พิมพ์ยาวค่ะ ผู้ชายส่งสติกเกอร์มาแบบไหน สมมติผู้ชายส่งสติกเกอร์หัวใจ เราก็ส่งสติกเกอร์ที่มีหัวใจแต่ไม่ใช่สติกเกอร์อันเดียวกับเขา get ปะ เวลาอ้อยครั้งที่สอง แบบที่สองก็คือว่า ผู้ชายอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ชอบเวลาผู้หญิงเหงื่อแตก คุณพระ ผู้ชายถามว่าทำอะไรอยู่อ่ะ ผู้ชายถามว่าทำไรอยู่อ่ะ กูส่งไปเลยจ้ะ ถ่ายรูปซอกคอแล้วก็ผมเปียกนิดนึง เหงื่อไหลนิดนึงตรงซอกคอ แล้วบอกว่า ออกกำลังกายอยู่ค่ะพี่ คุณพระ ออกกำลังกายอยู่ค่ะพี่ ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ผมเปียกๆนิดนึงผู้ชายชอบ อันนี้ อันนี้ครูให้ลูกศิษย์เอาไปทำแล้วแบบได้ผลทุกคนอะ